อันนี้มาอยู่ 80,639 นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับโอมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Honda usedcar thailand นะครับ รถมือ 2 จำหน่ายโดยศูนย์ Honda ครับ วันนี้นะครับโอมมากับรถ Honda Civic 1.8 EL นะครับโฉม Civic FC นั่นเองนะครับ ตัวรถปี 2016 จะบอกเลยว่าคันนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ 595,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาอยู่ประมาณ 80,000 โล จัดได้เต็มฟรีดาวน์ EL คันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดของ Civic แล้วนะครับที่เป็นเครื่อง 1,800 นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกลายล้อแม็กนะครับ หน้าจอกลางกล้องถอยนะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยเบาะหนังปรับไฟฟ้าเนี่ยมีให้ครบเลยนะครับ ใครหา Civic ราคาไม่แพงนะครับ ฟรีดาวน์อยู่เนี่ยตามโอมมาชมได้เลยครับ สำหรับ Civic FC นะครับ 1.8 EL นะครับ รุ่น EL นี่ก็จะเป็นรุ่นท็อปแล้วนะฮะของเครื่อง 1,800 เราจะเห็นว่าลายแม็กนะครับ จะเป็นลายนี้จะต่างกับตัว E นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะมีให้เลยนะครับจากโรงงาน แล้วก็ กุญแจแต่กุญแจเหมือนกันนะครับ ก็จะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ นี่เปิดท้ายนะครับ ยางคันนี้จะเป็นยางคอนติปี 2018 นะครับ ผมดูไว้แล้ว 595,000 บาทเนี่ยก็จัดได้เต็มนะครับ ถือว่าราคา ไม่แพงนะครับคันนี้กับเลขไมล์ 80,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ออปชั่นที่ให้มาเนี่ย ก็ เป็นรุ่นท็อปของ เครื่อง 1,800 อยู่แล้วนะครับ ครบๆกุญแจเป็น smart keyless ดูภายในกันบ้างนะครับ ทางศูนย์ก็คัดรถมาขายนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ ตัวเบาะหนังจากโรงงานนะรุ่นนี้ ปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ดูด้านหลังกันบ้าง ท่านใดหาอยู่นะครับ สีบรอนซ์เงินก็ ว่าสภาพสวยนะครับคันนี้ราคาไม่แพงด้วย น้ำมันก็เติมได้จนถึง E85 นะครับ ลูกค้าที่ใช้ Honda อยู่เนี่ยอยากรู้ว่ารถตัวเองเติมอะไรได้นะครับให้ดูตรงนี้ นี่นะครับ เติมได้ถึง E85 ด้านท้ายนะครับก็จะไม่มีตัวเซ็นเซอร์ถอยนะครับรุ่นนี้ แต่ว่าจะมีกล้องหลังมาให้จากโรงงานนี่นะครับ ดูด้านท้ายบ้าง ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรง เปิดให้ดูนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับเดิมๆเลยนะฮะ ปิดก่อน นี่ครับ เพิ่งรับเข้ามานะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินภายในสีดำ รุ่น EL เนี่ยที่ผมสังเกตนะก็จะขายง่ายกว่ารุ่น E มาก็ขายไวกว่านะครับ ภายในสีดำเนี่ยก็ รักษาง่ายนะครับดูสกปรกยากนี่นะครับ ทางศูนย์เขา ขัดเคลือบมาให้แล้วนะครับทุกคัน ดูรถไม่เป็นเนี่ยก็ ซื้อรถมือสองได้อย่างสบายใจอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นศูนย์ Honda ขายเองครับ นิดนึงนะครับตัวกุญแจ Smart Keyless นะครับเรากดล็อกตรงนี้ได้นะครับหรือว่าเปิดล็อกก็เสียบได้แต่ว่าเราเห็นว่าจะมีกุญแจไขมาด้วยนะครับในกรณีที่แบตเตอรี่รถยนต์หมดเนี่ยก็ให้ไขเข้าตรงนี้ได้นะครับในตัว ดอกกุญแจก็จะมีกุญแจให้ด้วยนะครับ กระจกเป็นออโต้คู่หน้า พับปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็รุ่น E เนี่ยนะครับ เบาะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะครับลงไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับ มาดูกันเลย push start นะครับ ขวามือเราเห็นว่ามี Cruise Control ส่วนพวกฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นรับสายวางสายนะครับแล้วก็ เลือก ฟังก์ชันนะครับดู การใช้งานรถนี่นะครับ เลือกได้ตรงนี้นะครับไอคอนตัวนี้ อันนี้ เห็นอย่างแรกเลยนะครับน้ำมันใกล้หมดก็เดี๋ยวทางโชว์รูมเขาเติมให้นะครับ นี่น้ำมันใกล้หมดแล้ว เลขไมล์นะครับมันอยู่ที่ 80,639 กิโล ทางศูนย์ขายเองนะครับเช็คเลขไมล์ได้เลยนะครับไมล์แท้ทุกคันอยู่แล้วนะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายรถมือสองจากทาง Honda เขานะครับ ตัวหน้าจอสัมผัสตัวนี้นะครับ มาพร้อมรถยนต์นะครับรุ่น EL ไม่ต้องไปติดตั้งหน้าจอเพิ่มนะครับก็คือ EL ผมเข้าเกียร์ถอย ตัวกล้องถอยก็ปรับได้3มุมมองนี่นะครับ แอร์ออโต้ แต่ว่าไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับนี่ ปรับลมแอร์ก็ได้นะครับตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับโหมด Econ มีเบรกโฮครบเลยนะครับ อยู่ปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ เข้ามาติดต่อโอมได้เลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ ทางโชว์รูมล้างให้แล้วเรียบร้อย เดิมๆนะครับคันนี้ เครื่อง 1,800 ขับสนุกครับรุ่นนี้ ครับก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Honda Civic 1.8 EL ปี 2016 คันนี้นะครับ ที่ศูนย์เนี่ยตั้งราคาไว้ที่ 595,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ เลขไมล์ 80,000 กิโลครับ มาขายไวแน่นอนครับคันนี้ราคาไม่แพง แล้วก็เป็นศูนย์ Honda ขายเองด้วยนะครับ ศูนย์โอมอยู่บริเวณปากซอยพัฒนาการ 30 กรุงเทพมหานครครับ ติดต่อโอมได้ที่เบอร์ มี 2 เบอร์นะ 0 085 222 1133 นะครับ แล้วก็ 091 557 9878 ID Line จะเป็น Line แอดนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ด้านข้างนะครับ ซื้อไปก็พร้อมใช้งานนะครับ ฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ราคา 595 เนี่ยจัดได้เต็มนะครับ มีเครดิต แล้วก็ที่ศูนย์โอมนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาชมรถเนี่ย ถ้าอยากทราบเครดิตเบื้องต้นเนี่ยก็เตรียมบัตรประชาชนมาเพียงใบเดียวนะครับ สามารถเช็คเครดิตได้ก่อนเลยนะครับ ว่ามีโอกาสผ่านไฟแนนซ์ไหมนะครับ เครดิตผลเครดิตเนี่ยจะออกประมาณ 15 นาทีเท่านั้นนะครับ ถ้า เครดิตดีไม่ติดอะไรนะครับ ก็จองได้เลย นะครับ ได้รถปี 16 ราคาไม่แพงไปใช้งานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถอะไรสวยๆเข้ามาใหม่เนี่ยเดี๋ยวรีบลงให้ชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ